สวัสดีครับ มาเจอช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ วันนี้เราอยู่จุดพักรถจุดหนึ่งครับ ย่านสมุทรสาคร ซึ่งเป็นจุดหลักที่ตอนนี้มีหลาย ๆ คนเข้ามาใช้บริการแล้ว ที่เนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่ว่ามันมีร้าน drive thru เยอะพอสมควรครับ ซึ่งที่นี่เรียกว่า Porto Go ครับ ชื่อจะออกสำเนียงเป็นโปรตุเกสนิดหน่อยเนาะ ซึ่ง มี drive thru หลัก ๆ เนี่ยคือ สี่ แบรนด์ มีชาตรามือ มีกาแฟ starbuck มี อ่า KFC และซาลาเปาวราภรณ์ครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปลองบรรยากาศดูว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวติดตามเจอกันครับ ที่นี่เขามีจุดเด่นก็คือจุดขายก็คือห้องน้ำติดแอร์ครับ แล้วก็ทิชชู่เนี่ยย่อยสลายได้ได้ในชักโครกเนาะ เพราะว่าจุดเด่นก็คือเรื่องห้องน้ำอีกจุดหนึ่งเลยนะ ที่แบบเป็นจุดดึงดูดเวลาเราไปเจอปั๊มน้ำมันที่มันไม่สะอาดเราไม่อยากเข้านะที่เนี่ยค่อนข้างจะสะอาดเลยอะแล้วก็เย็นด้วย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป drive thru ดีกว่าว่าเราจะไปซื้อแบรนด์ไหนบ้าง เราจะมาใช้บริการชาตรามือกันครับ ว่าจะเร็วหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลองดูว่าเราสั่งเมนูไปแล้วกี่นาทีได้นะครับ เป็นชาตรามือสาขาแรกที่เราเห็นว่ามีแบบ drive thru นะปกติเราไม่เคยเห็นเลย ชาเย็นที่เคยกินของแบรนด์เนี้ยมันจะค่อนข้างอ่อนนิดนึง เดี๋ยวลองดูว่าจะกินเมนูอะไร
ดีค่ะ
ครับ
มารับเมนูไหนดีคะ เพิ่มรายการอีกไหมคะ
ไม่ไม่มีแล้วครับ
หกสิบบาทค่ะลูกค้าชำระเงินช่องถัดไปนะคะ
ครับ รู้สึกว่าเจ้าหน้าที่จะละเอียดกับเรามาก เราบอกว่าไข่มุก ไม่ได้เลยต้องไข่มุกให้ถูกตามเมนูเขาด้วยนะ เพราะเราก็ไม่ค่อยได้ใช้บริการที่นี่เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นไงครับ เราสั่งเมนูไปแล้ว ตอนนาทีผ่านไปแล้ว ตอนนี้จะหนึ่งนาที เดี๋ยวลองดูว่าจะได้ตอนกี่โมงนะครับ เจ้าหน้าที่โหดมาก ต้องชัดเจนนะ จะซื้ออะไร เพราะว่าเขาอาจจะกลัวปัญหาว่าเดี๋ยวสั่ง ที่เราสั่งกับที่เขาเสิร์ฟมันไม่ตรงกันแล้วเดี๋ยวมีประเด็นแหละ เขาก็เลยต้องลง detail นิดนึง ใครจะมาที่นี่คืออาจจะศึกษาเมนูมาก่อนนะ ถ้าใครไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ชาตรามือก็อาจจะต้องศึกษามานิดนึง เดี๋ยวเราลองดูเราสั่งชานมอะสัม เพิ่ม เจลลี่บาวไข่มุก รสชาติจะเป็นยังไง
ของลูกค้าหกสิบบาทค่ะ
ครับ
เอามาหนึ่งร้อยนะ
ครับ
สี่สิบบาทเงินทอนค่ะลูกค้า
ครับ
ขอบคุณมากนะคะเดินทางปลอดภัยค่ะ
ขอบคุณมากครับ ครับ ขอบคุณครับ ร้านแรกจบไปแล้วครับ แต่ว่าจะไปลองอีกร้านหนึ่งที่เป็น drive thru ที่เราไม่เคยเจอเนาะ เราจะลองร้านที่เราไม่เคยเจอก็คือซาลาเปาวราภรณ์เดี๋ยวเราจะชิมดูว่านี้เป็นยังไง
เร็วมาก
เร็วนะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีได้เมนูแล้วอะแต่เจ้าหน้าที่แม่งคุยกับเรามากกว่าหนึ่งนาทีอีกอะถามเราแบบว่าละเอียดยิบ ชานมอาสัมใส่ไข่มุกหวานมาก ปกติชอบชอบกินหวานนะแต่อันนี้หวานจริงๆอาจต้องรอพักนึง แต่ก็รสชาติใช้ได้ผ่าน แล้วเราจะมา drive thru อันที่สองครับ อยู่ในกรุงเทพเราต้องกินซาลาเปาวราภรณ์ตาม ห้างสรรพสินค้าปั๊มน้ำมันเนาะแต่ที่นี่พิเศษคือมี drive thru เดี๋ยวลองดูครับ เราจะสั่งอะไรกันดี เราจะกินอะไรกันดีเนาะ
สวัสดีค่ะ ลูกค้ารับอะไรดีคะ
อ่า เอาเป็นซาลาเปาไส้ครีมลูกหนึ่งครับ หมูสับอีกลูกหนึ่งครับ
ไส้ครีมหนึ่งหมูสับหนึ่งนะคะ
ครับ
ลูกค้ารับรายการอื่นเพิ่มเติมไหมคะ
เอาไม่รับแล้วครับ
ของคุณลูกค้า สี่สิบแปด ลูกค้าชำระเงินที่ช่องถัดไปได้เลยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ จริงๆ ตอนนี้เราอิ่มนะ แต่เราอยากลองเล่น drive thru ว่าเป็นยังไง ตอนนี้เราสั่งไปแล้ว เดี๋ยวดูว่ากี่นาทีได้สินค้านะ สี่สิบแปด บาทเบาๆ พี่น้อง สี่สิบแปด บาทก็ drive thru เหมือนเรากินกาแฟ drive thru ก็ได้เหมือนกันหมด ผมว่านะ ร้าน drive thru ในประเทศไทยเนี่ย ควรจะมีเพิ่มมากกว่านี้ เพราะว่า character ของ พี่น้องชาวไทยก็ชอบสิ่งที่แบบง่ายๆ สะดวกขับรถซื้ออะไรเงี้ยโดยไม่ต้องลงอ่ะ ผมว่าอันนี้ตอบโจทย์สุด เรากำลังจะไป window ถัดไปตามภาษาฝรั่งครับ ก็คือ station ที่สองคือการจ่ายเงินพร้อมกับ รับสินค้า เมื่อกี้ที่มันเร็ว <laughs> ที่อันแรกเนี่ยเป็นเพราะว่ารถมันอาจจะน้อย แต่ที่นี่ก็ระหว่างทางคนก็อาจจะหิวข้าวเนาะแวะซื้อซาลาเปากันกรุบกริบกรุบกริบก่อนที่จะไปถึงปลายทาง แต่การกินซาลาเปานี่ก็ตัดตัดกำลังพอสมควรนะ เพราะมันเป็นแป้งเยอะ ตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีครับ เรายังไม่ได้สินค้า และแล้วผ่านไปสี่นาทีถึงคิวเราแล้วครับ เท่าไหร่ครับ
สี่สิบแปดค่ะ
ครับ
ตามมาพอดีนะคะ
ครับ สี่สิบแปด บาทสองลูก
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีครับ ได้รับสินค้าเรียบร้อย โอเค ท้ายสุดนี้ครับ จะฝากเพื่อนๆอีกทีนึงว่า คนที่มาแถวสมุทรสาครที่จะมุ่งหน้าไปอัมพวา ไปหัวหิน หรือจะลงใต้ครับ ให้แวะเลยจุดพักรถจุดนี้ก็คืออยู่บนถนนพระรามสองเลย search เลยคำว่า Porto Go ครับ หรือภาษาอังกฤษมันจะเขียนว่า Port to go to go อะไรประมาณนั้นน่ะ คืออยากอยากให้คนลองลองลองแวะเลยเนาะ มันก็เป็นอะไรที่เป็นประสบการณ์ที่มันแปลกใหม่ดี แล้วก็เน้นย้ำอีกทีหนึ่งว่าที่เนี่ย เขามีสาขาอยู่ทั้งหมด สองที่ ก็คือที่แรกอยู่ที่ท่าจีนและที่ที่สองอยู่ที่อยุธยาเนาะ อยากให้ทุกคนลองมาใช้บริการกันดูนะครับ ยังไงท้ายนี้ฝากติดตามช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ ถ้าชอบก็ให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปครับ บ๊ายบาย ตามไปดูบรรยากาศรอบๆกันว่ามีอะไรเพิ่มเติม ตัวเก็บไปก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยห้องน้ำติดแอร์วะเดี๋ยวลองไป เดี๋ยวลองไปดูซิว่าห้องน้ำติดแอร์ไหมแล้วเดี๋ยวออกมาบอก จะบอกว่าอ่า Porto Go ครับมีอยู่สองสาขาเนี่ยสาขาแรกอยู่ที่ท่าจีนสาขาที่สองมีที่บางปะอินอยุธยานะครับใครที่ไปทั้งสองที่นี้ก็สามารถแวะได้เดี๋ยวได้พาไปทัวร์ว่ามีร้านอะไรบ้าง